หน่อยรถรถรถคุณเหยียบแบงค์พันนะครับ ขยับออกให้หน่อยแล้วก็รถ
ไปสวัสดีงานบุญช่างเอี่ยวครับ
สีขาวทะเบียน ไม่รู้ว่าสองคันอ่ะสีขาวฝั่งนู้นอ่ะขยับออกให้หน่อยนะครับ ใช่ใช่ใช่สีขาวสองคัน รถใครนะครับขยับออกให้หน่อยเดี๋ยวจะเอารถแห่เอ้ยรถแห่ โอ้ วิ่งวนเลยอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณรถแห่อาร์มซาวนะครับที่เด็ดเมืองท่าตูมนะครับแล้วก็ทีมงานทองทองแท้ไม่ใช่กินุยทองของแท้เฮ้ทองแท้นะครับแล้วก็ทีมงาน มาจากไกลนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอจัดสถานที่ก่อนนะครับ วันนี้มากันเยอะมากเยอะ
โอ้วัยรุ่น
ฮะ อะไร ไม่มีอะไรถอนที่มาถอนตระกูล แล้วก็
ไป
ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะครับทีมงานร็อกคงคอยนะครับ
ทีเด็ดครับ ช่างเอี่ยว เดี๋ยวเราเดินดูขบวนกันครับ
บริจาควันนี้นะครับขอบคุณแม่อ้อนะครับได้นำก๋วยเตี๋ยวไป เอาก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวมาฝากนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับใครอยากกินนะครับโรงทานนะครับ อ่ากินแล้วก็อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
กันนี้มาไกลเลยเนี่ยคะเนี่ย
เอาของฟรีขอของฟรี กินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่กินโรงทานอ๋อ พ่อพ่อผมบอกว่ากินกิน กินกินโรงทาน
เดินชมขบวนกันครับ ทยอยมาเรื่อยๆ จะมีที่จอดไหมอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่รู้เลยมีไหมคะ
อืมนู่นต้องต้องเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ไปจอดในโรงเรียนนะพอได้
ช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนเป็นช่วงกระลองกระล่ำกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นใจคน
ดูครับขบวนครับ
มีเคลียร์ปัญหาทุกวันจากแบ่งบ้านเวลาไปหาสมัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา
เดินชมขบวนกันครับ
ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อย ใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปะเคยปล่อยอดใจคอยพอเวลาพี่บางละครั้งน้องยังเอาไปแล้วเจ้าหูกันแค่สองคนห่างกันมานาดุดบ่เคยมีรอยร้าวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนเราหัวใจโศกเศร้าคิดถึงเจ้าตอนที่เมียกอดลูก นึกถึงด้วยความหดหู่รักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพื่อละเพิ่มไปไหลเราบางขึ้นเพื่อละเพิ่มไปไหลเราละเมื่อเอิญเจ้าจะเมียให้เมื่อทำบ่อาจทำใจพี่เศร้าเข็นหัวเฮาทำผิดแต่ก็ถึงบ่มีใด วันใดถ้ามีโอกาส
เดินชมขบวนกันครับ
ที่จะไปปาดทันใด จะไปกอดของน้องให้ชื่นใจกับแม่อะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน
จิ๋วแต่แจ๋วครับรถแห่กันนี้
เพราะพี่อย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อย ใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นพี่อายเป็นจังไหนถือว่าเป็นพี่อายเข้าไปว่างเข้าไปว่าเธอผู้ดอยผู้ดอยให้ใจอายไม่รู้ที่ก็รอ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 ที่ก็รอแต่ความไหลลงมา คิดถึง ทุกเวลาสลับสับเปลี่ยนเป็นช่วงกระลอกกระลำ ฝากพี่น้องพี่น้องบ้านสะพานหันพี่น้องตำบลทุ่งมนอำเภอ ประสาท ในผลงานเพลงจวบกระลองกระล่ำกันแล้วกันครับ
อันนี้ผู้หญิงขับครับ
ขอเสียงเมียเขาหน่อยเร็ว เมียเขาแต่เฮ้ามากับพ่อเป็นอย่างกับพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย กันเริ่มอีกสักครู่นะ ลงหางานหลอกติดหมู
เดินชมขบวนครับ
มาก่อนว่าเจ้ามีผัว
ขบวนก็เริ่มเริ่มทยอยมาแล้วครับ
ใจ เมามัวอยากถอนตัวเว้ย หมอ ตัน ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมใดก็สวยงามไว้หัวใจเจ้าเลือแขนขาจนสั่นเมื่อเพื่อนลันตรงน้องตามมา อยากเข้าไปหาลองคนเข้ามาว่าเอาตัวอยากบุญเลยกูเอาอยู่ลงละทัวออกมาเป็นตัวคือที่เขาว่า
เดินชมขบวนเรื่อยๆครับยังไม่หมดครับเยอะ ฮะ หมดแล้วมาเอารถเล็กหน่อยมา
มันจะมา มาปั่นเข้าอีก
<laughs> ใช่รถเสียวุฒิครับที่เด็ด ชมขบวนไปเรื่อยๆ น่าจะเหลือ ยังมาไม่ครบนะครับน่าน่าจะเหลืออีกสองสามทีมอยู่ อ่ะ ไปสวัสดีครับคลิปนี้